เค น่ารักค่ะ สดใส และวันนี้กิจกรรมสุดพิเศษสุด Exclusive ต้องขอขอบคุณ Head and Shoulder ด้วยนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญ ผู้โชคดีท่านแรกค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ท่านไหนยังไงบอกเลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วค่ะ อ่า แล้วมี gift set จาก Head and Shoulder ด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าต่อเลยค่ะ เชิญค่ะ อ่ายังไงดีคะ ยังไงดีคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกิจกรรมสุด Exclusive นะคะ จากทาง Head and Shoulder ค่ะ ให้ผมสวยสุขภาพดีมั่นใจ นี่ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ นี่เรามี gift set จาก Head and Shoulder ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เชิญค่ะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้หน่อยนะ Head and Shoulder X YinWar และสำหรับ Head and Shoulder ก็สามารถหาซื้อได้ที่ท็อปทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ยอดเยี่ยมน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ รับของ gift set ได้เลยค่ะ จากทาง Head and Shoulder ขอบคุณนะคะท่านถัดไปเรียนเชิญค่ะ และนี่คือ moment สุดพิเศษนะคะสำหรับกิจกรรมจากทาง Head and Shoulder นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพผมนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของรังแค หนังศีรษะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ Head and Shoulder ค่ะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะของคุณได้ด้วย ขจัดรังแค อันนี้เป็น อันนี้เป็นตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านเราใช่ไหมคะ เออ <laughs> คนดัง โอเคค่ะ ลำดับที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ stand by ด้านข้างได้เลยนะคะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ค่ะ eleven to twenty please stand by เรียนเชิญได้เลยนะคะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ค่ะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ เชิญค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นกิจกรรมสุด Exclusive นะคะ อยากโชคดีแบบนี้ เราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีในการดูแลเส้นผมนะคะ อยากผมสวยไร้รังแคต้องใช้ เออ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ เชิญท่านถัดไปเลยค่ะ Head and Shoulder ซื้อได้ที่ไหนจ๊ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะวันนี้นะ Head and Shoulder X YinWar นะคะ จะได้โชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักไปพร้อมๆกัน ท่านถัดไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ กระชับกระชับด้านหน้านิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะทาง Head and Shoulder เองก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ สามารถไปชมได้แล้วก็ไปช็อปกันได้ที่บูธกิจกรรมของเราบริเวณในงาน Top of Beauty ค่ะ ก็อยู่บริเวณตรงกลางเลยนะคะ ซึ่ง Head and Shoulder วันนี้เขาก็ได้ยกทัพขนสินค้าแล้วก็ราคาพิเศษมาเสิร์ฟให้ถึงที่งานค่ะ ใครอยากลองดมกลิ่นนะคะ ว่าเอ๊ะสูตรไหนกลิ่นเป็นอย่างไร ไปสอบถามได้ที่บูธกิจกรรมเลย ขอบคุณค่ะ อุ้ย น่ารัก น่ารักไหม น่ารักเนาะนี่ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ท่านถัดไปค่ะ นี่ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ พร้อมนะคะ มาพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ อันถัดไปเชิญค่ะ เออเราเราคิดไว้เลยนะ เราจะบรีฟยังไงนะทำท่าไหนยังไงเราคิดไว้เลยนะ เย้ รูปสามารถรับได้หลังจบงานนะคะ ที่บูธกิจกรรม Head and Shoulder นะคะ วันนี้จะได้รับทั้งรูปแล้วก็รวมไปถึงลายเซ็นด้วยสุด Exclusive ค่ะ แล้วก็ gift set จากทาง Head and Shoulder นั่นเอง นี่ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เชิญค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ท่านถัดไปเชิญได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อความกระชับฉับไวนะคะ โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วสามโอเคค่ะ พร้อมนะจ๊ะสามสองหนึ่งยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณนะค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถัดไปเรียนเชิญค่ะ twenty-one to thirty please stand by เรียนเชิญได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบค่ะ stand by ได้เลยนะคะ หวานมาก ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ โอเค อ่ะได้อีกหนึ่งท่านมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค พอดีเงามันตกนิดนึงค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ สามสองหนึ่งยิ้มหวาน มือสั่นมากเลยอะเดี๋ยวคนนี้ <laughs> ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเปลี่ยนฟิล์มสักครู่เดียวแป๊บหนึ่งนะคะพอดีมันเป็นโพลารอยด์นะคะอ่ะระหว่างนี้โพสท่าน่ารักน่ารักให้แฟนๆสักสองสามท่าได้ไหมคะ เออ ทักทายฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวาฝั่งขวาน้อยใจ โอ้ มองไม่เห็นฝั่งขวาบอกมองไม่เห็นเลย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายน้อยใจไหมคะอ๋อฝั่งซ้ายบอกน้อยใจแล้วค่ะโอ้โห นี่ ข้างบนข้างบนบอกข้างบนอยู่นี่จ้า โอ้โห เออ อ่ะพร้อมแล้วค่ะท่านต่อไปเชิญค่ะ โอเค พร้อมนะคะ ready three two one smile อ่า โอเคค่ะเชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะพร้อมนะคะ สามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ สามสองหนึ่ง ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะแล้วถัดไปเลยค่ะ โอเคค่ะและนี่คือความน่ารักนะคะแล้วก็ อบอุ่นจากพวกเรานะคะ ชาวแก๊งหมูยอนี่มาส่งใจให้กับทั้งหยิ่นทั้งวอเลยนะคะน่ารักมากๆเลย และกิจกรรมสุด Exclusive แบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Head and Shoulder ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ Head and Shoulder หน่อยแล้ว และแน่นอนนะคะ ความน่ารักแบบนี้ค่ะ เสียงกรี๊ดให้YinWarหน่อยแล้ว และงานของเราค่ะ Tops of Beauty ขอเสียงปรบมือให้ Top หน่อยแล้ว นี่ นี่คือโมเมนต์สุดพิเศษจริงๆนะคะ ให้เรามาเจอกันแบบใกล้ชิดแบบนี้ ต้องขอขอบคุณทาง Head and Shoulder นะคะ แล้วก็รวมไปถึงทาง Top ด้วย ที่กิจกรรมสุดพิเศษจริงๆ ให้แฟนๆ ได้มาฟินกันถึงที่นี่ศูนย์การค้า ที่ CentralWestgate ของเรานั่นเอง และอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับ Head and Shoulder X YinWar นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านถัดไปเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ และรูปสามารถที่จะไปรับได้ที่บูธ Head and Shoulder หลังจบงานนะคะ เรียบร้อยครบถ้วนทุกคนแล้วนะคะ โอเคค่ะ และถัดไปเดี๋ยวทั้งสองท่านจะไปถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆนะคะ นี่เรามีเตรียมเก้าอี้ไว้ให้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แฟนๆจ๋ายิ้มหวานๆเลยนะ ชาวหมูยอพร้อมไม่พร้อม โอเค เราขอสองช็อตนะ ช็อตแรกนะคะ ผมสวยไร้รังแคเพราะใช้ เย้ และขออีกหนึ่งช็อตนะจ๊ะ เราจะพูดพร้อมกันว่า Top of Beauty โอเคนะคะ เราจะเป็นวิดีโอนะ Top of Beauty ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เย้ ขอบคุณค่ะ วู้และช่วงนี้เดี๋ยวขอเชิญสองหนุ่มนะคะ ขึ้นมาด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว แล้วโอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพัฒน์เจริญวงศ์พาณิชย์ค่ะ พี แอนด์ จี Key Account Manager ให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีนะคะ แล้วก็เรียนเชิญคุณนิตาพึ่งอาจวุฒิถาวรค่ะ Head and Shoulders Brand Manager ค่ะ ให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะท่านมีของที่ระลึกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่อดอกไม้นะคะ มามอบให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋าขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้บริหาร พี แอนด์ จี หน่อยค่ะ และขออนุญาตทุกท่านยังอยู่ต่อด้านบนเวทีกับเรานะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ และลำดับถัดไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากทางท็อปแล้วก็เซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะ ท่านแรกค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณเขมจิราโรจนฤทธิพิเชษค่ะ Head of Looks ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณปริชัดเพชรน้อยค่ะ Buyer Manager Hair Care ค่ะ บริษัท Central Food Retail จำกัดค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางคุณเขมจิรานะคะ Head of Looks แล้วก็ลงไปถึงคุณปริชัดนะคะ เป็น Buyer Manager Hair Care ค่ะ จาก Central Food Retail ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆกับผู้บริหารของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สองท่านคะก่อนจะจากกันไปค่ะ วันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆ ชาวหมูยอของเราทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจเราแล้วก็มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ค่ะ
อ้าว อะไร ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้มากันเยอะมากแล้วก็ผม อะไร อันนี้คือ
ไอ อันนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
อะไรครับ
อันนี้คือเป็น message จากแฟนๆถึงคุณค่ะ
อ๋ออุ้ยขอบคุณมากครับ
อ่าเขามีที่บูธกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวคุณลองแบบลองอ่านสักคนละสักสองใบไหมลองแบบเลือกเลือกมาไหมดูเขาให้กำลังใจเราน่ารักมากเลย
โอ้โห
น่ารักครับน่ารัก
เอ อ
โอ้โหน่ารักมากเลย
อันไหนลองอ่านลองอ่านหน่อยซิคนละสักใบสองใบได้ไหมอ่าอันนี้ยังไงคะ
อ่ะอันนี้อันนี้ ภูหยินวอนะครับ สอนอ่านชื่อค่ายใหม่หน่อย
มันมันก็เขินๆนะ
เออเนี่ยอาร์เจนติสเหรออาร์เจนติสนะฮะ
เออ
ไม่เดี๋ยวนะค่ายเท่ากับ สองคน
ครับก็ก็เฉยๆก็ค่าย
เออค่ายก็ค่ายวะเอา อาร์เจนติสนะ
อาร์เจนอาร์เจนติสนะครับ
อ่า
อื ม
อ่ะฝั่งเราบ้างฝั่งเราบ้างฝั่งเราบ้าง
ฝั่งผมบ้าง ได้
อันไหนดีเลือกมาได้
มีแต่ข้อความน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยเขารักเรามากแน่ๆเลย
อ่ะสุ่มเลือกมาสุ่มเลือกมา
เฮ้ยเอาความรักนะครับขอขอท่าหมูติดฟันหน่อยเอา เฮ้ยรักกันจริงนะเนี่ย
เอาฟันกรามหรือว่าฟัน ฟันล่าง
นี่เมื่อกี้ร้อนในก็น่าหมูติดฟัน เดี๋ยวนะมันมันคือเทรนด์เหรอฮะ จริงปะใครนำมาครับเนี่ย ใครนำเข้าเนี่ย
คือร้อนในเราไม่ควรเอาลิ้นไปรุนตรงนั้นนะ
ติดเชื้อนะฮะ
เออ คือร้อนในผมจะแบบทำอย่างเงี้ยให้มันให้มันแบบ เออให้
เออ
ให้มันไม่โดนฟัน
ร้อนในใช้ไตโนโลนนะฮะ
อ่ะ
แปะแปะไว้หายวันเดียวหายเลย ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้นะครับ พี่หยิ่นพี่วอ
ค่ะ
ขา ขา พี่หยิ่นพี่วอขา
อ่า
ขา
เป็นไม้บวก
ไม้บวกอ่ะขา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  พี่หยิ่นพี่วอขา
ฮะ
ขา
ช่วยด่าหนูทีค่ะ
ไม่อยู่โอ้โหกันแปลก
แปลกแปลกแปลก
ๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ด่าด่าไม่ลงหรอกเอาจริง
อ่ะคุณลองอีกสักอันสุดท้ายค่ะงานสุดท้าย
ด่าไม่ลง
ได้เลยฮะ
นี่ อันไหนดีคะ อันไหนดีพี่เลือกมาหนึ่งอันสุดท้าย
อืม ได้เลยครับได้เลยได้เลย
อ่านทำไม
อ่ะทำไม
อ่านทำไม
อ่ะเดี๋ยวผมหายินวอก่อนนี่
อ่านทำไม
นี่นี่อันนี้เลยอ่า ว่าไงคะนี่เขาว่าไงคะ
หนูรักพี่วอกับพี่หยิ่นมากเลยหนัก
อ่ะ
จะค่อย
จะค่อย
จะค่อย อยู่ จะค่อย
จะคอยจะคอย
เป็นคนที่ไหนนี่เป็นคนที่ไหน
จะคอย
ก็เขาเขียนค่อย
อ๋ออะไร
มีไม้เอกด้วย
เออ
จะคอยอยู่
จะจะค่อยอยู่ตรงมือเสมอ
อ่า
ตรงมือตรงมือ
อ๋อเขาเขียนเป็นแบบภาษาอีสานปะ
จะค่อยอยู่ตรงมือเสมอ
จะค่อยอยู่ ตรง
หันเมื่อไหร่ก็เจอหนูนะ รักมากๆ
เฮ้ย
อ่า
นี่น่ารัก
โอเค
เอาเป็นว่าเข้าใจ
เอาไว้เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ อ่า และนี่คือความรักความอบอุ่นจากแฟนๆนะคะ
ครับ
อ่าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งพี่วอเก่ง
อ่ะแถมแถมอีกอันหนึ่ง
อ้าว
Happy birthday wish you health and well forever นะครับ
ไอ
อ่า
เอา Happy Birthday ย้อนหลังเรา นี
มั่งคั่งนะครับ
่ นี่
Happy birthday to you
อ่ะ จัดซะเลย Happy birthday
เฮ้ย มีไหมเนี่ย
ไม่
Happy birthday
เออ
โอเค
พวกเรารักคุณนะคะ
คร บ
เย
ขอบคุณมากครับ
้สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
นี่ <laughs> ฝากผลงานค่ะแล้วก็อยากจะบอกอะไรแฟนๆวันนี้ค่ะ
ฝากผลงาน
ครับก็วันวันนี้สนุกมากครับสนุกมากเข้าใจแล้วทำไมเลทกันเนาะ สนุกมากแล้วก็ <laughs> ดีใจที่ได้เจอทุกคนนานๆเช่นกันแบบนี้นะครับแล้วก็เสร็จเนี่ยดึกแล้วกลับบ้านก็รายงานกันด้วยนะครับไปเจอกันอีกบ๊ายบายครับ ผมก็พูดทำเท่ไปนะแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอก
พี่วอฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฝากผลงานด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะมี เดี๋ยวไปติดตามนะครับ <laughs> ที่ ที่ Official แล้วก็ที่นึกได้ก็คือเนี่ยแหละ อาร์เจนติสครับ
เออ
ชื่อเต็มอาร์เจนตินา
เออ
ไปติดตามได้ครับ ก็จะมีรายการแล้วก็มี รายการนะครับ
รายการอะไรก็ถาม
มีมีเมมเต็มตอนเนี้ยที่ทุกคนรู้แล้วก็ในอนาคตก็ก็รอติดตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ฝากฝากด้วยครับฝาก
คอนเสิร์ตไงกันยายนนี้นะครับไว้มามาม่วนจอยกันนะครับ
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต แล้วก็อื่นๆครับ รอติดตามครับ อะไรนะ
ฮะ ตุลา
กันยาขายบัตรกันยาขายบัตร
อ้าวก็กดบัตรกันยาไง
อ๋อ
อ๋อ อันนี้รู้จริงรู้จริง
อ่า อ่า
เฮ้ยเราเราจะฝากอะไรเราจะฝากซีรีส์เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฝากฝากอะไรนะหนัง
ฝากฝากด้วยครับ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ก็
เรื่องเรื่องอะไรครับ
ตำรวจ
ลุ้นลุ้นเอา ไม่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 ใช่ไอแบบพนักงานบริษัทหรือ
ฮะ
อะไรไม่ใช่
ผมก็พูดไปเรื่อย พนักงานบริษัทก็
ชอบตำรวจไหมเขาถาม
ฮะ เขาเขาไม่ชอบเพราะเขาโดนจับตลอด
เฮ้ย
เอา
อ่ะอ้าว
กลับเถอะ
เอออ้าว
<laughs> บ๊ายบาย
เองไหม
ว้า
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายคร
โอัเคค่ะ
บ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ อยากผมสวยสุขภาพดีไร้รังแคเพราะว่าใช้
Head and Shoulder ครับ
เสียงกรี๊ดดังๆให้YinWarหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ วันนี้ล่ำลาไปด้วยความสุขแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก Head and Shoulder X YinWar ด้วยนะ
บายครับบ๊ายบาย
และเจอกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สวัสดีค่ะ
บายครับ
สำหรับ Lucky Fan สามารถรับรูปได้นะคะที่บูธของ Head and Shoulder นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ